ไปนู่นเลยอ่ะ
อ๋อก็เหมือนกับว่าได้ช่วยในเรื่องของการโปรโมทในเรื่องของ ของดีจังหวัดสุรินทร์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปราสาทสีขอหรือจะเป็น เครื่องเงินแล้วก็คือพวกชุดผ้าไหมนะคะที่ทอมือจากคนสุรินทร์ก็ถือว่าเป็น สิ่งของที่มีคุณค่าแล้วก็อยากจะ เป็นการเผยแพร่ให้กับคนอื่นๆได้ทราบด้วยนะคะว่าบ้านเมืองของเราที่สุรินทร์เนี่ยคือมีของดีอะไรบ้าง
ก็ มีการ เตรียมพร้อมมากกว่าคราวที่แล้วเพราะว่าคราวที่แล้วคิดว่าเป็นการ ถ่ายทำเล่นๆนะคะอุ่นเครื่องวันนี้ก็ตั้งใจเต็มที่กับ
อุ่นเครื่อง
พี่หนิงนะคะซึ่งเป็นเจ้าของหมู่บ้านสรานพิรมนาราพิรมนะคะ ก็ยินดีที่จะช่วยมาร่วมโปรโมทให้กับชุมชนขวาวของเรา ค่ะ
เพราะว่าเหมือนกับที่บอกว่าจังหวัดสุรินทร์เป็นจังหวัด สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ใช่ไหมคะผ้าไหมดีมากมีปราสาทคือเราก็กะว่า ข้อมูลเหล่านี้ค่ะเราจะมา present ให้ได้มากที่สุดไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทำกับปราสาทผ้าไหมหรือจะเป็นเครื่องเงินนะคะซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่าประจำจังหวัดของเรามีความภูมิใจมากๆที่ได้เป็นคนถ่ายทอดและก็ present ในวันนี้ค่ะ